เมื่อวันพรุ่งนี้ สิบหก พฤศจิกายน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่น่าสนใจกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งในเรื่องของอุณหภูมิ และลมแรง ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และกิจกรรมต่างๆของคนในพื้นที่ต่างๆ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนี้มีความสำคัญมากในการเตรียมความพร้อมและการดูแลรักษาสุขภาพของคนในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของอากาศหนาวและเย็น ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรรู้และเตรียมพร้อมก่อนเดินทางไปยังพื้นที่เหล่านี้ สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ สิบหก พฤศจิกายนอากาศเย็นและลมแรง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่า สภาพอากาศวันพรุ่งนี้มีอากาศเย็นถึงหนาว ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ซึ่งมีลมแรงเป็นประจำกับภาคเหนือและภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า ซึ่งเป็นผลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ซึ่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ซึ่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ขอให้ชาวเรือในพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง แต่นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน และภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ภาคเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยและสิบของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง อ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทีแบงค็อกไซต์ ดอท คอม สแลช และติดตามข่าวสารอื่นๆที่ช่องทางต่างๆของเรา Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนแนล สแลช ยู ซี บี เอฟ เอ็ม ซี บี โอ ซี จี เอช ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง วี เอ็กซ์ จี